เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม เชอรี่พาเด็กๆเดินแล้วครับผม ยามเย็นยามเย็น เบาเบาเบา เดินไป ไป สมุน ซีนุ่ม มามา มา มืดฝนจะมาเถอะเนาะมืดเถอะเนาะ ไป อืม เดินไปเดินไป
ไปแล้ว
เอาละบอก เอายัง
แล้ว
ไปถอยเร็วถอยเร็วช้างเดินเร็วกว่าเอง เองจะรีบไป
เด้อไอเล็กคือปากแดงเฮ้ยอย่ารีบไปอย่ารีบไป
เออวะ
เล็กปากแดง ก็อาจจะสะดุดหน่อย
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ประมาณยี่สิบหกวิ
มันเห็นตัวช้าง
เล็กอย่าเดินตะลึกตะเลยเพื่อน
กินไผ่ก่อนแวะกินไผ่ก่อน ไปประทันปงเลย มา มามาปะปะ ปะเร็วหักกอไผ่มา เวียนมามา มา ปะมา มาเลยมา เอ๊ะ ทำไมว่าเจ็ด สมุนตามนำ สมุนผู้นำ โอ้คลึ้มมืดฟ้า ออกไปเดินเล่น แตกแล้วเอา ผี ทำไมต้องบอกว่าเหลือห้านาที ไปไปเดินเดิน โอ้แฉะแฉะทางเลย ฝน ทางแฉะแฉะ
ไม่อยู่ตรงนี้อยู่
ไปยังไงจะไปยังไง กินไป กินกินคนละกิน ไปเดินนำหน้านู่น หลบหลบหลบไอ้นั่นเด้อ โคลนเด้อลงปึ๊ดไปเลยนะ ไปเลยไป <laughs> โอ้รถไถวิ่ง รถไถ โอ้โหแฉะแฉะโคลนโคลน
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ทำไมเป็นระเบิด เขาจุดพลุยังวะ ไปไหม
เออชะลอแล้ว โอ้ยตากล้องเอ้ย
ถึงทำไมน่ะ ตกใจเลย
กล้องนี้มันตรงไหม
มันจะลงขี้ขวดอีกแล้ว มาทางนี้เดี๋ยวจะทำตัว พาช้างไปเล่นน้ำ
อืม
โอ้โห
หยุดหยุดหยุดยัง มากินน้ำเบื่อไม่ได้น้ำเบื่อ
อยู่ปิง อยากเล่นอยู่ ไม่ตายอย่างเล็กแต่ตัวไม่ใหญ่
บริษัทได้ลืม นะครับผมก็พาเชอรี่นะครับ พาเชอรี่เดินเล่นนะครับผม
หางตัวใหญ่นะ
นะครับ
ตีเลยค่ะ
แล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับมือบังเมื่อกี้ ตอนนี้นะครับ เชอรี่จ้างนะครับผม ไม่หายนะครับ ผมไม่หายนะครับ ก็ยังอยู่มีชีวิตอยู่นะครับ ยังไม่หายนะครับ ไม่หายไปนะทุกคนครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับพี่เชอรี่ของเรามาแล้ว
ก็บ่ โอ้ฝนจะตกฝนจะตก มืดไปหมดแล้ว ดู เด็กๆมาตามโอ้ใครเผาอะไรนะ พวกควัน ฝน ไฟเผาอะไรควัน ลุ่ม เด็ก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 มาตรงนี้กลับบ้าน โอ้ยเดินมาลุยโคลนเต็มเลยโคลน โคลนเต็มเลย
ครับผมตอนนี้ก็ท้องฟ้ามืดมากนะครับผม เออ มาเดินได้นะครับผมก็ตอนนี้ เราจะไป ผ่านพ้นอย่างได้ดีนะครับ นะครับผม ก็อันนี้นะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆก็จะต้องกลับแล้ว เราจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผม บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ